สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 สิงหาคม 2564 ใกล้ๆ 2 ทุ่มครับ นำข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการเยียวยาผู้ปกครองนักเรียน 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนมาเล่าให้ฟังครับ คลิปนี้จะมีทั้งข่าวและเป็นการแสดงความคิดเห็นของช่องเราด้วย ฟังการแสดงความคิดเห็นและการวิเคราะห์ข่าวไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ ก็คือ ช่องของเรา ก็ วิเคราะห์ว่าการจ่ายเงินผู้ปกครอง 2,000 นะครับต่อนักเรียน 1 คนนั้น ตอนนี้ไม่สามารถจ่ายได้ทันภายในเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอน จะต้องไปจ่ายเดือนกันยายน 2564 อย่างแน่นอน นะครับ ซึ่ง การที่ช่องของเราวิเคราะห์แบบนี้ก็ฟังมาจากข้อมูลที่ผู้บริหาร ของกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าว ผ่านช่องทางต่างๆครับ ก็นำมาสรุป เดือนกันยายนนะครับ เดือนสิงหาไม่ทันอย่างแน่นอนครับ 2,000 ต่อนักเรียน 1 คนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2564 กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการประชุม ผ่านระบบซูมนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดสด ผู้บริหารโรงเรียนทั่วประเทศผอ.เขตทั่วประเทศมาร่วมประชุมกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็มีการประชุมกัน หลายเรื่อง หนึ่งในเรื่องที่ประชุมกันก็มีเรื่อง เงินช่วยผู้ปกครอง 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนเหมือนกันนะครับ นายอัมพรพิณสาครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กล่าว ผ่านระบบซูม ประชุมผู้บริหารโรงเรียนทั่วประเทศว่า เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ว่าขณะนี้สพฐ.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นกำลังรอเงินจาก กระทรวงการคลังนะครับรอเงินจากกระทรวงการคลัง รายละเอียดต่างๆ ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เตรียมความพร้อมในการจ่าย 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนไว้ครบถ้วนพร้อมแล้วพร้อมที่จะจ่าย จาก การประชุมนะครับจากการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังและประชุมร่วมกับสภาพัฒน์ ในที่ประชุมได้รับปาก ได้มีการบอกว่า สภาพัฒน์ได้รับปากว่า จะโอนงบประมาณจะดำเนินการเรื่องต่างๆให้สามารถดำเนินการให้ สำนักงบประมาณเนี่ย โอนเงินให้กับสพฐ.หรือว่าโอนเงินให้กับกระทรวงสาธารณสุขได้ ภายในไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คือภายในไม่เกินสิ้นเดือนสิงหาคม และหลังจากนั้น หลังจากที่สพฐ.หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขได้รับงบ เงินนี้ก็จะลงไปถึงมือผู้ปกครอง ภายในไม่เกิน7วันทำการ ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายอัมพร พินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
แต่รายละเอียดในการ ว่าวันที่เท่าไหร่จะได้เนี่ยก็ขอสื่อสารอีกครั้งหนึ่งว่า ในเบื้องต้นขณะนี้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่สภาพัฒน์ครบถ้วน โดยท่านทางสภาพัฒน์ว่าถ้าครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็จะโอนเงินให้ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ อันนี้คือพูดคุยกันในที่ประชุมนะครับแต่ยังไม่เป็นหนังสือสั่งการ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเงินมาถึงสพฐเมื่อไหร่สพฐจะรีบจ่ายและก็ให้เขตพื้นที่ จ่ายเงินถึงมือผู้ปกครองนักเรียนไม่เกิน7วัน
เอาละครับเมื่อฟัง เลขาธิการกพฐ.ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้ ช่องตองพรพรหมก็จะมาวิเคราะห์ต่อว่า ตามข้อมูลที่เลขาธิการสกพฐ.พูดนั้น มีความเป็นไปได้ที่ผู้ปกครองจะได้รับเงิน 2,000 บาทต่อนักเรียน1คนวันที่เท่าไหร่ครับ เอาละครับ เราก็มุ่งไปที่สัปดาห์หน้าก็แล้วกัน สัปดาห์หน้านี่ถ้ากระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณจากสำนักงบประมาณ ภายในวันที่30สิงหาคมครับก็นับไปอีก7วันทำการ คำว่า7วันทำการหมายถึง นับเฉพาะวันราชการวันหยุดไม่นับครับ วันที่30ซึ่งเป็นวันที่ได้รับงบเนี่ยก็ไม่นับ ก็คาดว่าโรงเรียนจะจ่ายผู้ปกครองนักเรียนได้8กันยายน2564จ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายเข้าบัญชีธนาคาร นี่ครับ และก็มีความเป็นไปได้ด้วยที่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.สามารถจ่ายได้เร็วกว่านี้2วันนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนและกศน.จะราวๆวันที่8นะครับ ถ้าได้รับงบวันที่30สิงหาคมนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปถ้าเกิดไม่ได้รับงบ30สิงหาคม64ถ้าเกิดกระทรวงสาธารณสุขได้รับงบจากสำนักงบประมาณวันสิ้นเดือนเลย31สิงหาคม64โรงเรียนก็จะจ่ายผู้ปกครองได้ วันที่9กันยายน แต่ถ้าเป็นโรงเรียนสังกัดสพฐ.นะครับจ่ายได้เร็วกว่านี้2วันประมาณวันที่7กันยายนก็ได้แต่ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนหรือกศน.จ่ายได้9กันยายนอันนี้ตามไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ที่เราได้ฟังผู้บริหารสถานศึกษา ฟังผู้บริหาร ในกระทรวงสาธารณสุขได้พูดมาก่อนหน้านี้ว่า นับจาก กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบ เงินจะต้องส่งตรงถึงผู้ปกครอง ด้วยเงินสดก็ได้หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้ภายใน7วันทำการนับจากกระทรวงสาธารณสุขได้งบครับ ซึ่งเราก็ดูแล้วว่า เราก็เชื่อเครดิตว่าอ้าว กระทรวงสาธารณสุขน่าจะได้รับงบภายใน31สิงหาก็จะวันจ่ายก็อยู่ราวๆอยู่วันที่8ที่9นี่แหละครับแต่ว่า ถ้าเกิดกระทรวงสาธารณสุขได้รับงบช้ากว่า30 สิงหาก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับตาม กระบวนการตามวันที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ